ตอนนี้เรากำลังเข้าห้องพักนะคะ เพื่อที่จะใช้ห้องที่เนี่ยแต่งตัว ทำทุกอย่าง เพื่อที่จะไปงานคืนนี้เตรียมเสื้อผ้าหน้าผมที่นี่เลย แล้วก็หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นมานอนบนนี้ แล้วหลังจากนั้นก็วันรุ่งขึ้นหกโมงเช้าเรามีนัดกับรถ เพื่อที่จะกลับไปที่ขุนสมุทรจีนกันค่ะ
อาหารที่เห็นเต็มโต๊ะเนี่ยจัดไว้ให้เหล่าซุปตากินกันจริงจังไปเลยแต่หลังจากกินอิ่มแล้วจะต้องเจออะไรอีกบ้างก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หรอก
คือต้องบอก <laughs> ต่อให้คุณอยู่ในโรงแรมหรูๆในกรุงเทพอันแสนสุขสบาย คุณจะได้กินปูที่มันมีไข่เต็มจานขนาดนี้ไหมพี่หนุ่มแหม่ม
เป็นกะเพรา แล้วก็ผัดไทย ยังไม่ได้กินกลางวันเลย ไม่รู้ป่านุ้นพรุ่งนี้เป็นยังไง อันนั้นทั้งมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็น อาหารที่แบบเอาเร็วเนาะเอาเร็วก่อนเพราะเดี๋ยวจะต้องแต่งตัวแต่งหน้าดูซิต้องมานั่งกินแบบเนี้ย เอาใส่เอาเอากันตายไปก่อน
พูดมาทำไมกินกินปูกินไข่ อ้าวพี่เชอรี่จะไปไหนครับผม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ จะไปอาบน้ำเหรอครับ เดี๋ยวพาไปส่งครับผมห้องน้ำอยู่นี่ครับ
กลัวพี่ตั๊กไปอาบ
โอ้โหพี่เชอรี่เชิญครับเชิญครับโอเค ตากล้อง อย่าเข้าไปในห้องน้ำนะ เอาเหรอพี่เชอรี่ครับ พี่เชอรี่ต้องคอยระวังตุ๊กแกด้วยนะพี่
โอเคไม่กลัว
มันอาจจะออกมาใบ้หวยฮะ
เดียกลัวเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะพี่ถ้ามันไม่โผล่มา
ให้ตั๊กไปยืนเฝ้าให้ไหมครับผม อาจจะมีใครเข้ามาก็ได้นะครับ
พี่ตั๊กไปดีกว่าค่ะไม่ใจ จะอาบอย่างมีความสุขมากกว่า
โอเคครับพี่เชอรี่บ๊ายบายนะครับผมไปแล้วครับ
มันก็ลำบากนะคะแต่มันก็เป็นอะไรที่ลำบากแบบทนได้อะห้องน้ำอาจจะแบบไม่สะดวกคือแบบด้วยด้วยด้วยระยะทางการเดินอะไรเงี้ยคือเราก็กลัวว่าแบบดึกๆมาจะอยากเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็ คือก็รีบแบบให้เสร็จอะคือเป็นกังวลไปมากกว่าหรือว่าการอาบน้ำอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกน้ำฝักบัวก็ไหลน้อยต้องตักอาบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ แต่ก็คือทนได้อะไรเงี้ย
เลย สักส่วน
เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะลงไปทำหน้าที่แล้วนะคะ
สวัสดีครับผมนวัฒน์อิสระไกรศิลป์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุริวิภากุลตังวัฒนาค่ะ
ในขณะที่พี่หนูแหม่มอยู่ท่ามกลางขาอ่อน แล้วซุปตาที่เหลือล่ะ ชีวิตจะตกระกำลำบากยังไง
อาจารย์โกะเชิญครับ
ครับผม
ถึงเวลาอาบน้ำอาบท่าแล้วครับผมมา
แต่ห้องน้ำแต่ห้องน้ำมันเต็มอ่ะพวกเธอก็ โดดแถวนี้แล้วกัน
ได้เลยครับผม
ตามยถากรรม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไวเลสอ่ะ
คน แล้วคนเต็มเลย
แล้วลงไปโคลนตึ้งเลยอ่ะ
ระวังนะหอยบาดนะ
ไม่จะโดดก็ไม่บอกแล้ว
ไอ้บ้า
เฮ้ยตะกี้ตากล้องจับภาพไม่ได้ให้โดดใหม่
พี่คิดว่าหนูไม่กล้าโดดพี่ตั๊ก
ใช่
เออ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงโดดเลย
พี่คิดถูก น้ำมันตื้น
เอาเอาไหมเนี่ยไม่เอา
คือ ผมอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผม
ยี่ขี้ ขี้โคลนเต็มตัวเลย ขี้โคลนเต็มตัวเลย
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ข้าคือผู้พิชิต
ไปเลยพิชิตลงไปเลย
เอาแล้วมาดูแล้ว
โอ้โหลงเรือมาดูเลย
ก็จะอาบน้ำเฮ้ยพี่ดูดิ
อย่าลงเรือมาว่ายน้ำมาหาผม
ลงเรือกันมาดูเลยอะอยากเห็นใครอาบน้ำ
พอแล้ว
พี่อ๋อมเหรอพี่อ๋อมจัด พี่อ๋อม
จัดนิดนึงซุปตา
จัดจัด
ขอเสียงดังหน่อยครับ
เอาเอา
จัดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยไอ้ก้า ก้า ก้า
ชาวบ้าน ชาวบ้านช่วยมางมหอยหน่อยเร็ว
เฮ้ย ก้า
โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยอะไรโอ๊ยอะไร
โอ๊ย อยากให้รู้นะ
น้ำตื้นมาก
เตือนแล้วไง
อ่ะอ่ะเบตาดีนหรือแอลกอฮอล์รอเลย โอ้ยอ๋อมใจใจหน่อยน้อง
ใจหน่อยใจหน่อยเน่
เน่ เอ๊เอามามามา
เน่เน่ เน่
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พอย่อนเลยว่า เฮ้ยแน่นิ่งเลย อ๋อมากระพันลงไปถึงแน่นิ่ง มันเป็นไงหรอ ไม่โคนเต็มหัวเลยอ่ะ
โอ้ย บอกแล้วว่ามันหนาว
มันเป็นไงอ่ะ
ฮะ
ไหนยืนดิ
มามา
ยืน
เดี๋ยวช่วย ไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
พี่โก้
อะไรอ่ะ
เหมือนมันจับปลาพยูนได้อ่ะ
ติด
มามามา
ติดอวนมา
ระวังระวังระวังเดี๋ยวตกลงไปอีกระวังระวัง ไปอาบน้ำกันดีกว่ามาไป
ถอยถอย
ฮะ
โอ้ย
โอ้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 ยโกติจะทำอะไรเนี่ย จะผ่านเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรโก๊ะ อะไรวะ
ขอแค่อย่างเดียวนะครับแฟนคลับตั๊กบริบูรณ์คืนนี้ อย่าเข้ามาเคาะห้องผมนะ
โอ้โห โอ้ โอ้ เวลา อันนี้เป็นอุปกรณ์เล่นตลกนะครับ สามารถ
สอนหน่อยสอนหน่อยสอนหน่อย
ในระยะ
ตรันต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 ัน
โอ้โหพอเลยอ่ะ อุปกรณ์อะไรเนี่ยแข็ง อ๋อมอยากเล่นตลก อ๋อมอยากเล่นตลกครับคุณผู้ชมเอออ๋อมมานี่มาอ๋อมมานี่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 เออ
ใส่องค์ใส่องค์อ๋อมอ๋อมอย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ตัว
คุณอะไรคะนี่คือคุณโชว์ คุณโชว์ฟอกสบู่เหรอคะ
โชว์การฟอกสบู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปั๊บ
โทษนะพี่โก้
เออ
สระผมด้วยอ่ะ
นี่เห็นป่ะน้องเขารักเห็นไหมเนี่ยอ่ะอ่ะสระผมไปแล้วอ่ะมา
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนี่ล้างก่อน
น้ำ
โอ้โห ไม่ได้ล้างตาโคตรแสบเลยใส่เยอะ เอาใส่ตาที่ไม่ได้ใส่ผมใส่
โอเคโอเค อ่ะอ่ะสระอ่ะหอมสระผมเร็วสระผมเร็วเออเร็วเข้าเสร็จยัง อ่ะสะอาดแล้วอ่ะพอแล้วพอแล้วสะอาดแล้วครับอาจารย์โอเคนะครับอาจารย์
เออเอา
รักอาจารย์นะโอเคสะอาดแล้ว เอา
สนุกกันไหม
อ่ะอ่ะสระต่ออ่ะอ๋อมสระต่อ
สนุกกันไหม เอา เอากันแล้วแต่ละกัน เออเอาเอาเอาให้สนุกเอาสนุก เฮ้ยซื้อเล่นบ้านไหม ผมแสบตาจะพี่ตั๊ก
พอแล้วพอแล้ว โทษทีครับอาจารย์ ล้างล้างกู เอาไป เข้าตากู
เร็วๆเลย
เอานี้พี่นี่น้ำน้
อ๋อเจ๊ช่วยเหรอ ช่วยเลย ขอบคุณครับ
ได้บรรยากาศมาก
นี่ไงที่อาร์ตนี้ไม่เสร็จสักทีอ่ะ
มาอาบน้ำโอ้โหนะนอกระเบียงได้ feel จริงๆ
ก็ที่อาบน้ำตรงหน้าบ้านนะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้อาบน้ำเรียกได้ว่ากลางแจ้งแบบนี้แล้วก็อาบกับพี่ตั๊กกับพี่โก้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าได้มาใช้วิถีชีวิตที่เป็นชาวบ้านจริง ๆ นะครับ
หนูรู้สึกว่าหนูได้เอ่อ ได้ความเขาเรียกอะไรความความบ้านนอก กลับคืนมาอีกครั้งหลังจากที่เรา เรา เราห่างหายมาจากความบ้านนอกเนี่ย นานพอสมควรนะครับ ไป
ครั้งนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว และคนจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ ฉันคงต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครมาบอก หรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ ได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอยากที่ฉันอยากที่เธอมันคิดถึงมันคิดถึงเธอกลับมา
นี่อะไรอ่ะจะเล่นกีตาร์เหรอ
ได้ครับผม
สักเพลงหนึ่งร้องเองเล่นเองจะร้องเพลงของใคร
เออ
แช่มแช่มรำ
โอ้โห
ชื่อเพลง
กรุณาฟังให้จบ
ไม่ฟังอ่ะ
ยังไงก็ไม่จบเชื่อ
ยังเออเพราะยังไงก็ไม่จบ
ไม่มีฟังใครฟังก็จบอ่า
ขึ้นต้นมาก่อน
กรุณาฟังฟังฉันให้จบ
จบจบแล้วจะปวดจะลบก็ตามใจ หากเธอมีเวลา
ไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งกีตาร์
ควรควรให้เพื่อความในใจสักนิดหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ท่อนฮุกเลย เร็วๆอ่ะที่พูดเลย
หลับตาลงมัน
เห็นใบหน้าเธอก็เธอเข้ามาตื่นมาแต่เช้าก็เธอก็เธอเธอเธอทุกทุกเช้าอยู่ลำไป
บทอะไรวะบทอะไรอ่ะ
ก็ ผมเองก็บอกแล้วไงกรุณาฟังให้จบไง
ขอเวลานอกสักนิดนึงครับ ตอนนี้จะมีกิจกรรมเสริมครับให้ไปทำ
ไม่พี่เราแต่งชุดนอนแล้ว
จะนอนแล้ว
ถ้าไม่ได้ทำมันยังไม่ครบวงจรครับของที่นี่
ไอ้ย่า
ตอนนี้เราได้กินกุ้งแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่ากุ้งมันมาจากไหน
ไม่เป็นไรหนูไม่อยากรู้หรอกจริงๆ
อยากให้รู้ครับผมอยากให้รู้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปจับกุ้งกัน
ฮะ
อะไรกันนักหนาเนี่ยค่ำคืนนี้นี่ว่ากะว่าชิวๆแล้วนะเนี่ย ยังมีภารกิจให้ไปเปิดกุ้งอีก แล้วเหล่าซุปตาจะทำได้ไหม
เ
งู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 ของจริงนี่ไงงูเนี่ยหัวเนี่ยเฮ้ยป๋าอย่าเพิ่งตักงูขึ้นมาดิ
เอาเอาไอ้ตั๊กไปไหนล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่นะ
เอาใครอ่ะ
เอาแล้วไง
โก้ดิ ทำไมดวงจู่ขนาดนี้วะเนี่ย อะไรอ่ะ
ค่ำแล้วจะนอนไหน เออเออ